อยากปิดหนี้แต่มีจ่ายช้า ช้าแบบไหนกู้ได้ ช้าแบบไหนกู้ไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบ มีประวัติจ่ายล่าช้าแต่ไม่เกิน สามสิบ วัน อันนี้ประวัติดีกู้ได้ จ่ายช้า สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ วัน ประวัติเริ่มไม่ค่อยดี ธนาคารมองเห็นว่าเราขาดสภาพคล่อง อาจจะต้องปิดหนี้ หรือจ่ายให้เป็นปัจจุบันก่อนถึงจะยื่นเรื่องได้ จ่ายช้า
Wow.
หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ประวัติไม่ดี กู้ยาก ธนาคารไม่ค่อยรับ แต่เสี่ยหนุ่มใจดีรับ ต้องมาปิดหนี้แล้วรอ สาม เดือน รอบูโรเปลี่ยนถึงยื่นกู้ได้ จ่ายช้าเกิน
Wow.
เก้าสิบ วันประวัติเสียธนาคารไม่รับ แต่เสี่ยหนุ่มใจดีรับ ต้องมาปิดหนี้แล้วรอ สาม เดือนรอบูโรเปลี่ยนถึงยื่นกู้ได้ จ่ายช้าเกิน สามร้อย วัน ธนาคารไม่รับ เสี่ยหนุ่มใจดียังไม่รับ ต้องปิดหนี้แล้วรอ หนึ่ง ปี รอให้บูโรเปลี่ยน หรือรอให้ธนาคารปรับเปลี่ยนเงื่อนไขก่อนนะ สนใจกดติดตามและคอมเมนต์ไว้นะครับ เรามีบ้านและคอนโดมากกว่า หนึ่งร้อย หลัง ปิดหนี้เหลือมีเงินทอนมากกว่า หนึ่งแสน ถึง หนึ่ง ล้าน เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปเริ่มกู้ได้ ผ่อนเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย ถ้าเป็นคอนโดโซนใจกลางเมืองใกล้ที่ทำงานเดินทางสะดวก ปล่อยเช่าง่ายเฟอร์นิเจอร์ครบ
Wow.
ถ้าเป็นบ้านราคาเริ่มต้นล้านสี่ผ่อนเริ่มต้น หกพันสามร้อย เงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไปกู้ได้ มีบ้านทั้งมือหนึ่งและมือสอง รีโนเวทใหม่ทั้งหลังต่อเติมครบ หน้าบ้านหลังบ้านอาคารจอดรถ ห้องครัว ห้องโถง ห้องนอน ห้องน้ำ อยากรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้เข้าไปที่โปรไฟล์เสี่ยหนุ่มใจดี จะมีลิงก์รายละเอียดขั้นตอนการปิดหนี้ให้ วิเคราะห์ผ่านนัดปิดหนี้ในทันที